สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปหากินนะครับพี่น้อง สิมาแกะกล่องพัสดุครับพี่น้อง มีพี่น้องใจดีเพิ่นส่งอุปกรณ์หากินมาให้พี่น้อง ว่ามันสิเป็นหยังถ้าเบิ่งกันครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นส่งมาให้ใช้ครับพี่น้อง อ่ะ ผมสิแกะเบิ่งครับผม ส่งมาจาก จังหวัดอุดรธานีครับผม อุดรธานีครับผม ชื่อเพิ่นว่าจังใดเนาะ ตัวนั้นชื่อเพิ่นก็ <laughs> ผม อ่านผิดอ่านถูกก็อย่าว่ากันนะครับผม นันทพัฒน์ครับผม คุณนันทพัฒน์ครับผม คุณนันทพัฒน์นะครับ นันทพัฒน์นะนาสีนันทพัฒน์ล่ะครับพี่น้อง ครับผมอ่านผิดก็ขออภัยได้หลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิแกะเบิ่งกันครับผม มาจากจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนี่ ส่งมาให้ ใส่ เดี๋ยวสิแกะเบิ่งกัน ส่งมาจากอุดรธานี แกะเบิ่งกันพี่น้องแกะเบิ่งกัน เพิ่นว่าเป็นลอบซิ่งนะครับพี่น้องเป็นลอบซิ่งใส่กบ นะใส่กบ ใส่กบเดี๋ยวผมสิแกะเบิ่ง อันนี้เป็นเพิ่นเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้ผมก็สิมารีวิวให้เพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นอุตส่าห์ส่งมาให้ นี่ ครับ แน่นหนานิดนึง ปั๊บนี่ ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิส่งมาให้5อัน บัดที่นี่เพิ่นว่า เพิ่นใส่กล่องได้แค่4อัน <laughs> เอา4อันก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง โอ้ สวยงามอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตออกมาก่อน พอดีกล่องพอดี ครับ โอ้ติดกันเลย4อัน นี่ครับพี่น้อง โอ้ หลังอ้วนบุ๊บเลยครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวผมสิ แกะให้เบิ่งครับว่ามันเป็นยังไงนี่ติดกันอยู่4อันตอนนี้ นี่ครับ คุณนันทพัฒน์นะครับผม นันทพัฒน์นะครับจากอุดรธานี เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่ง ตอนนี้เพิ่น มาติดกันมากครับพี่น้อง นี่ สี่หลังครับพี่น้อง ครับ เป็นลอบซิ่งใส่กบครับผม สำหรับดักกบ สำหรับดักกบ ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดอย่างดีแล้วครับพี่น้อง นี่ ส่งมาให้อ้าว เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่ง รายละเอียดของมัน แต่ละจุด นี่ครับผม ไอ้ตรงขอบเนี่ยเป็นเหล็กคดอย่างดีด้วยครับพี่น้องเป็นเหล็กคดแล้วก็เขาเรียกว่า ออกเชื่อมนี่ครับ เหล็กกลมๆกระสีทนครับผมพี่น้องสีทน ความยาว ความกว้างนี่ก็ประมาณ โอ้ นี่ครับพี่น้องเกือบฝ่ามือนะครับพี่น้องถือว่ากว้าง กว้างก็ตัวที่ผมใส่อยู่แต่ว่า กะสิสั้นก็ แต่ว่าก็ถือว่าประมาณนี้ก็โอเคครับพี่น้อง พกพาสะดวกนี่ความกว้าง กบใหญ่เขาได้ดีเลยครับพี่น้องตัวใหญ่นี่ครับง่า เขาครับ เขาดีครับพี่น้องง่าจริงๆ นี่ครับเงาปรึ๊ด ง่าก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนี่ครับความกว้างมันผมใส่เบิ่งเทียบกับฝ่ามือนะครับพี่น้องเลย นี่ครับแล้วก็ วัสดุอย่างดีครับผมเดี๋ยวผมจะเบิ่งความยาวเอาเทียบกับง่ายๆเลยครับผมเทียบกับกำปั้นจักหน่อยครับผม นี่ครับประมาณศอกหนึ่ง นี่ครับศอกหนึ่ง ศอกหนึ่งครับพี่น้อง ทางเขาสองทางนะครับพี่น้องนี่เป็นทางเขาสองทาง นะครับ ทางเขาสองทางกับสีดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง กบมันมาจากทางซ้ายขวามันก็เข้าไปเลยครับผมต้องวนอ้อมอะไรให้เขาเฮ็ดทางเขาสองทางได้เลยครับพี่น้องนี่ เอาเหยื่อใส่ก็ได้การครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องบางคนเพิ่นก็ถามมาใส่เหยื่อหยังครับผมส่วนใหญ่ผมสิใส่ปลาสับ หมักประมาณ 3 ถึง 5 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่สภาพอากาศกับร้อนๆหลายๆนี่ก็หมักสัก3 ชั่วโมงครับพี่น้องปลาสับที่ดี ปลากระเดิดก็ดีครับผมปลาซิวน้อยปลาหยังที่เขามีครับแต่ว่าปลาอันใดปลากระเดิดก็ดีครับสับ ดีๆครับหมักมัดใส่ถุงพลาสติก ยางหัดก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าคันมีขี้ปลานิลนำเนี่ยผสมเข้าไปกับปลาสับนี่ กินก็สิดึงดูดอีกอย่างหนึ่งครับผมแล้วก็เหยื่ออีกอย่างหนึ่งที่ผมใส่ เป็นปลาเข็งหน่อยหรือว่าปลาหมอเล็กปลาหมอเล็กเนี่ยครับพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ถามว่าใส่จักโตใส่จักโตก็ ใส่ถ้าเป็นปลาหมอนี่ก็ผมใส่ประมาณคันมีใส่มีหลายก็แฮงดีครับผม3ผมใส่4 ถึง 5 โต4 ถึง 5 ตัวนี่ครับกำลังเรียน ให้มันเจียน้ำนิดนึงนะครับพี่น้อง น้ำใส่ให้มันมีน้ำมันก็สิเลียน ดีดติดกบได้ยินเสียงก็สิเข้ามาครับเอากบมันมัก ปลาขอนมันมักหน้าปลา กันย่ามปลาขอนนี่ใส่ปลาหมอหน่อยถือดีครับ มันได้ยินเสียงก็สิ ว่ามีปลาก็สิมาหากินครับ แต่ว่า ข้อดีของใส่เหยื่อ ปลาสับกับปลาหมอนี่ ก็สิแตกต่างกันนะเหยื่อปลาหมอนี่ผมสิบอกก็สิมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับเหยื่อปลาหมอปลาเข็งเฮานี่แหละครับพี่น้อง ยามเฮาใส่ยามกบมันเข้าไปกินน่ะ กบสิเก็บไว้บ่โดนนะครับพี่น้องกบสิตายเพราะว่า ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งนี่ คันมันกินแล้วมันย่อยบ่ทันเนี่ยไอ้หนามมันสิไป แทงพุงกระเพาะกบนะครับพี่น้อง ก็สิ สำหรับคนที่แบบใส่มาไว้หลายนะขังไว้จังซี่ก็สิขังไว้บ่ได้โดนนะครับมันสิตายบางเทื่อมือสองมือก็ตายแล้วครับพี่น้องเพราะว่าอันนี้ผมเคยใส่เหยื่อปลาหมอแล้วมาขังไว้ครับผม กันปลาหมอตัวที่ใหญ่นี่ แห้งกบกินไปนี่แห้งตายเร็วครับพี่น้อง คือมันปักกระเพาะนะครับผมข้อเสียของเหยื่อปลาหมอหรือว่าเหยื่อปลาเข็งแต่ว่าเขาดีแน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งดอกกันหาได้เหยื่อปลาเข็งอันนี้เดี๋ยวผม อันนี้ผมก็สิไปใส่ให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับพี่น้องใครสนใจ ลอบซิ่งแบบเนี้ยของเพิ่นเนี่ยครับ ช่องทางการติดต่อเนี่ย ผม สิบอก เพิ่นสิให้ติดต่อทาง Facebook นะครับพี่น้องก็ เป็น ตัวภาษาอังกฤษนะครับเพิ่น ใส่ชื่อว่า ชายหน่อยนะชายหน่อยคันผมอ่านว่าผิดชายหน่อยครับผม ตัว C ครับผม C พิมพ์ใหญ่ C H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  ฮ่องกงนะครับผมแล้วก็ตัว A แล้วก็ตัว Y ครับ แล้วก็ ตัว N ตัว N แล้วก็ตัว O แล้วก็ตัว Y ครับผม ชายน้อยครับผม ชายน้อย ลองพิมพ์เข้าไปแล้วก็เข้าไปทักไปถามเพิ่นได้ครับผม เดี๋ยวผมสิทิ้งไว้ใต้คลิปอีกเทื่อนึงครับผม ว่าช่องทางการติดต่อ ชื่อเฟซบุ๊กเพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับผม ชื่อว่า ช่องทางการติดต่อเพิ่นชื่อว่าชายน้อยครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ CHAY แล้วก็ NOY ครับผม แล้วก็นี่ครับ พิมพ์เข้าไปแล้วก็เข้าไปสอบถามเพิ่นได้ครับผมว่า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขายอยู่ครับเนี่ย เพิ่นส่งมาให้ผม ก็เนี่ยครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็เนี่ยครับ ลอบซิ่ง โอ้ เฮ็ดดีอยู่ครับ แน่นหนาดีครับพี่น้อง เนี่ย ลองเข้าไปสอบถามว่าเพิ่นขายจั่งใด ราคาจั่งใด ขายส่งขายปลีกขายจั่งใดก็เข้าไปถามเพิ่นได้นะครับผม ก็นี่ครับ เพิ่นให้มาใส่สี่อัน <laughs> จริงๆเพิ่นสิให้มาห้าอัน แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นใส่กล่องบ่ได้ครับผม มื้อนี้ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม มารีวิวลอบซิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ก็ใครสนใจก็นะครับ เข้าไปตามที่ผมบอกครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับ เฟซบุ๊กเพิ่นครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปอีกเทื่อนึงครับผม ว่าชื่อเฟซบุ๊กเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะครับ กะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิบ่ได้หากินครับผม เพิ่นส่งของมาให้กะเอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผมว่านี่อุปกรณ์หากินเฮาได้มาเพิ่มอีกแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันคือเก่านะครับ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผม คลิปต่อไปสิมีหยัง สิไปหาหยัง สิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ